ผมมีเรื่องเล่าให้ฟัง เรื่องตัวเองเลย
ครับ
คือทุกวันนี้เขียนโปรแกรมอยู่ใช่ไหม แล้วก็เขียนโปรแกรมได้เร็วขึ้นจริง
อืม
เพราะว่าใช้ GitHub Copilot
อ่า
เขียนเขียนอยู่เอออยากจะได้อะไรมันก็ตอบได้เนาะ
บ่นๆเอา
เออวันก่อนก็มาถามว่าเออเนี่ยอยากได้ลายเนี่ยทำเขียนภาษาหนึ่งแต่ว่าเออเขียนตอนแรกเขียนเขียนด้วยJavaScript
อ่า
something เนี่ยนะแล้วบอกไปเขียนว่าเอออยากจะได้แบบเนี้ยกับภาษา
ครับ
Golang เออ
เดี๋ยวจัดให้จ้า
เออทำให้แล้วเราก็ copy code ไปใช้ แม่งมันใช้ไม่ได้
เอาแม่ง error
<laughs> คือ ถ้าเกิดเราไปไกด์มันมากๆบอกว่าอยากจะได้แบบนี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 ้มันจะ gen มั่วๆมาให้เรา
ปกติอยู่แล้วเพราะด้วยความเป็น generative AI ก็ตามชื่ออ่ะ
เออ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ 80 หรือ 90%มันใช้ได้นะเออ
มันใช้ได้แล้วจริงๆเราก๊อป error ไปด่ามันพักหนึ่งมันก็จะเริ่มแก้ๆมาให้ ซึ่งมันก็มีคนที่พยายามพัฒนา
<laughs> สนุกดี
AI สำหรับสาย programming
อืม
นอกเหนือจาก GitHub Copilot อีกที่พยายามจะ declare ว่าเอ้ย step ของฉันแม่งไม่ error นะ อันนี้เขาก็มีการพัฒนากันต่อเนื่อง
อืม เห็นมันมี use case หนึ่งเลยนี่ที่แบบว่าถ้ามันมี error
อืม
มันไป search หา error จาก Stack Overflow มาแล้วมาตอบแก้ให้เลยใช่ปะ
อั นนั้นคือ GitHub Copilot
เอ้าเหรอ
ใช่นั่นคือ GitHub Copilot แต่ว่าอันนี้ก็จะมีประเด็นอยู่นิดนึงว่า อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆกับโปรแกรมเมอร์ตอนที่ผมทำหลักสูตร GitHub Copilot นะ ก็คือพอคนมาเสร็จปุ๊บ มันก็ไปก๊อปใน Stack Overflow มา
อืม
จาก Stack Overflow อ่ะคุณก็เคยก๊อปนี่
อืม
มันก็ error ไง
ใช่ ถูก
<laughs> คือต้นฉบับมัน error
ไปก๊อปมามั่วๆไม่ได้นะ
ใช่ใช่ก๊อปมามั่วไม่ได้ลักษณะประมาณ